ออกไปเห็ดเบียกอยู่แถวโคกอี่าหละพี่น้องเอ้ยหาของกระป๋อมไปน้ำมีเตลขนานทานประทานเดย่อยู่ยุยุ่ยุ่่ใ่ดในกบอะนะกกบบกหันกบกนอบกเออกบบกหน่อยไปป่ะนี่หนาอยู่อันดงบางนาอับ้านบางนาคนา จับกระป้อมนี่ธีเรงนี่ปุ๊บพูดคุณคุณชุงแล้วโยมด,ดูโยมแห้งแหงแหงัหงสีตกละวันแหงๆพอฟา,ฟา,ฟา,ฟา ต้นต้นแล้วเออทางนี้